희미하게 남겨진 바람 곁에서 떠올리네. 끝이 나지 않은 슬픈 기억을 하나같이 소중했던 나날이 작별의 한마디에 조금씩 빛을 잃어 흩어져가네. 이것이 꿈이라면 이제 그만 깨어나기를. 아른거리는 지난 추억을 붙잡고 가슴에 외치네. 그대 듣고 있나요? 아주 멀리서 지평선에 가려져도 마음속에 남아있는 선명한 조각빛들로 그려진 내 모습에게 이제는 전하고 싶어. 사랑한다는 그 한마디 꽃잎에 맴돌다 사라져가네.
เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับ ปิดกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด สิบ จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sevenknight rebirth นะครับ วันนี้จะมาสรุประบบต่างๆของ Seven Knights นะครับแล้วก็จะบอกว่าเปิดช่วงไหนสรุปก็คือเปิด เอ่อเดือนเอ่อปีหน้านะครับ ไม่ถึงกลางปีหน้า อาจจะเปิดต้นปีหรือเดือนมีนาก็ได้แต่ว่าไม่ถึงกลางปีหน้านะครับ แต่ว่าปีนี้ไม่เปิดแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นเอ่อห้องโถงต่างๆ จะมีระบบต่างๆ มากมายนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนระบบตีมังกรนะครับ อันนี้ระบบลงหอ แล้วก็ระบบลุยด่านนะครับ แล้วก็จะมีฉากต่างๆบ้าง step หนึ่ง step สองด่านต่างๆ มากมายนะครับ ก็เหมือน Seven Knights หนึ่งเลยอ่ะ โอ้ คือภาคนี้หมีว่ามันเหมือนเป็นรีเมคอะแต่ว่าไม่ได้รีเมคนะ มันคล้ายๆแบบรีเมคระบบภาคหนึ่งออกมาทำออกมาใหม่ประมาณนี้ แต่ว่าระบบต่างๆ เออคล้ายคลึงมากนะ ระบบตีมังกรอะไรแบบนี้ ตัด Seven Knights สองไปเลยไม่เหมือนเลยสักนิดหนึ่งครับ บอกตรงๆเลยว่าอยากเล่นมากเลยนะ เพราะว่าจริงๆเกมแจ้งเกิดของหมีตั้งแต่เกมแรกที่หมีทำคือ Seven Knights ทู นะ ตอนนี้หมีทำช่องมาได้อยู่ประมาณสามปีแล้ว อืม Seven Knights ที่หมีไม่พลาดแน่นอนนะครับ จัดเต็มร้อยไกด์แน่นอนอ่ะ ถ้ามาเจอหมีได้เลย เอาสิบวันร้อยไกด์เลย อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วน อ่ะ ตีมังกร ตีไฮด้านี่คิดถึงเลยนะ อันนี้รูปขวาบนก็จะเป็นในส่วนระบบ อ่า ลุยด่านต่างๆนะครับ ขวาล่างนี่กิวแน่นอน แล้วก็ซ้ายล่างน่าจะเป็นลุยด่านเหมือนกันนะครับ ซึ่งเกม เออก็จะเป็นในส่วนการ เอออยู่คล้ายๆเขาเรียกว่าไงนะ ยืนเหมือน สอง ดี อ่ะ เออ ยืนเหมือน สอง ดี นะครับ ยืนตั้งหน้าเป็น turn-based แลกโจมตี turn กันนะ ใคร speed เปิดก่อนก็ไวก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ แม่เห็นอาวุธซ้ายบนของไฮด้าแล้วคิดถึงจังเลยนะ <laughs> ต้องฟาร์มหาของหา orb อีกจำได้นะครับ ใช้เวลาแต่ก็น่าเล่นนะครับ อ่ะ แล้วเพื่อนๆนะครับ มีใครรอ Seven Knights บ้างก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ หมีก็รอ โอ้โห มีข่าวมาตั้งแต่ต้นปีแล้วอะยันผ่านมาปีนี้ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนอะไรอีก นี่ฉาก เอ่อ movie ครับ เขาทำมาสวยมากเพื่อนๆเห็นปะ เป็นการที่แบบว่า เออ นอกจากทำตัวละครเป็น สาม ดี แล้วก็ยังทำ movie การต่อสู้ของสี่จักรพรรดิ อ้าว Seven Knights อย่างเงี้ย แล้วก็พวกแก๊งของอีวานนะ เออ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ไปเลยนะครับ อ่านี่มีสรุปเนื้อ เออทุกอย่างหมดเลยของ Seven Knights Rebirth ตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีก็จะมีข้อมูลอยู่แค่นี้นะครับ อ่ามีใครรอ Seven Knights ทู ก็ เอ้ย มีใครรอ Seven Knights Rebirth ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อย่างที่บอกนะกำหนดการเปิดไม่ได้ปีนี้แน่นอน แต่ว่าเป็นปีหน้า แล้วก็ไม่ถึงกลางปีหน้า ก็ทุกคนก็จะได้เล่นแน่นอนครับ ประมาณนี้ อ่ะขอให้คนเล่นเกม Seven Knights ออ Rebirth มีความสุขแล้วกันนะครับแล้วกันนะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ